โรงพยาบาลน่านร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายซ้อมแผนรับเหตุอุบัติเหตุหมู่ช่วงเทศกาลค่ะ ที่บริเวณถนนน่านท่าวังผาตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โรงพยาบาลน่านโดยกลุ่มงานการพยาบาลอุบัติเหตุและฉุกเฉินร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ พร้อมทั้งเครือข่ายหน่วยกู้ชีพกู้ภัยในเขตอำเภอเมืองน่าน ร่วมบูรณาการซ้อมแผนปฏิบัติการรับสาธารณภัย เพื่อเตรียมความพร้อมรับสาธารณภัยต่างๆ มีการซักซ้อมความเข้าใจระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการใช้แผนอุบัติเหตุหมู่แบบบูรณาการ โดยการซ้อมแผนรับอุบัติภัยหมู่กำหนดซ้อมแผนจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงณจุดที่เกิดเหตุนะคะ คือในพื้นที่ตำบลผาสิงห์เนื่องจากช่วงเทศกาลของทุกๆปี เป็นช่วงที่มีประชาชนใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก และเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงเวลาปกติค่ะ
โดยการซ้อมแผนในครั้งนี้ค่ะได้จำลองเหตุการณ์รถยนต์ตู้โดยสารสาธารณะเกิดอุบัติเหตุชนกับรถยนต์กระบะและมอเตอร์ไซค์มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากมีการรายงานเหตุการณ์ทางหมายเลข 1669 และการใช้วิทยุสื่อสารการใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือผู้ประสบเหตุที่ติดอยู่ในซากรถการปฐมพยาบาลและการแจ้งเหตุต่อไปยังศูนย์กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดน่านเพื่อขอรับการสนับสนุนรถเคลื่อนที่เร็วโดยมีเครือข่ายกู้ชีพกู้ภัยในเขตอำเภอเมืองและเขตอำเภอใกล้เคียงเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยค่ะเขาเอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ
ใช่นะคะทำทุกอย่างให้เสมือนจริงทั้งหมดนะคะ เวลาเกิดเหตุจริงจะได้ดำเนินการทุกอย่างอย่างถูกต้องนะคะ
ค่ะ